โอเคครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีต่อ
เห็นตัวมันเมื่อไหร่ยิงได้เลย
ชุดเอ วี Receiver ที่ผมต่อนะว่าต่อยังไงนะ
В автобусе никого.
มีแบบ เพื่อนๆคนอื่นหรือน้องๆเขาจะซื้อแต่เขาไม่รู้ว่าจะต่อประมาณไหนนะ เพราะ รูปแบบช่องต่อมันก็เยอะเดี๋ยวนะ ต่อการต่อที่ต่อที่ถูกต้องนะ ต้องต่อแบบที่ของผมต่อนะ เดี๋ยวผมให้ดูตอนนี้ผมเปิดหนังทดสอบอยู่นะ เพราะผมก็ลองทรงลองเสียงก็ ลองผิดลองถูกเซตระบบอะไรก็อยู่นานอยู่นะกว่าจะเป็นนะ ชุดนี้นะ ไม่ใช่อยู่ๆแล้วเสียบ
เพลงดังมาจากไหน
ถ้าถ้าถ้าเสียบถูกต้องฟังดูหนังก็โอเคใช้ได้เลยนะ
ไม่รู้
แต่ฟังเพลงก็มีการปรับแต่งนิดหน่อยถึงเสียงจะดีนะ เสียงดีนะ แต่เราต้องปรับแต่งให้เป็นนะอันนี้โอเคครับ
ไม่โดนหน้า
เดี๋ยวจะมาพลิกดูข้างหลังให้ดูนะ ตอนนี้ผมดูหนังอยู่นะ ผมก็ไม่ได้แบบขี้เกียจหรือไงสายมันเดินแบบ ระโยงระยางเต็มหมดแล้วอะ
ทางไหน อะไร ช่วย เพลงน่ะดังมาจากทางไหน
เสียงตามสายอยู่ในห้องทำงานรปภ
Стой! Давай!
เดี๋ยวให้ดูประมาณนี้นะ เห็นหรือเปล่าแป๊บนึงนะ เอากล้องมาใกล้ๆ ตอนนี้สายมันตึงครับ เอช ดี เอ็ม ไอ มันตึงอยู่ผมต่อเนี่ย วิธีต่อนะ นี่จะสังเกตว่า ผม สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อสองเส้นนะ ต่อคือต่อยังไงต่อสองเส้น เส้นหนึ่งอ่ะ นี่นะ เส้นหนึ่งคือเดี๋ยวเบาเสียง โอ้เสียงดีมากอะผมดูหนังทั้งวันเลยวันนี้ สายเส้นหนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อมาจากเครื่องเล่น Blu-ray หรืออะไรก็ได้ เครื่องเล่น ดี วี ดี อะไรก็ได้
นี่คุณแม็กพอ
ต่อเข้ามาเนี่ยสี่ช่องนี้ไม่ว่าจะเป็นที่เขาเขียนว่าเกม
เกิดอะไรขึ้น คนพวกนี้เป็นใคร
set top box อะไรเนี่ย พวกเนี้ย D D B Blu-ray ดี วี ดี เนี่ย ช่องไหนก็ได้ เนี่ย เอามาเสียบช่องนี้ช่องหนึ่งนะ อ่านี้ ช่องนี้ช่องหนึ่ง แล้วก็ ช่องนี้ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ O โอ ยู ที โอ ยู ที ภาษาไทยก็คือ เอช ดี เอ็ม ไอ out ก็คือตัวสายเส้นนี้เอาไปขึ้นทีวี เส้นนี้นะ ไปเข้าที่ทีวี อีกเส้นหนึ่งมาจากเครื่องเล่น Blu-ray มาเข้าช่องนี้นะ สี่ช่อง คำว่า in นะ ช่องไหนช่องหนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเอาตามที่เขาเขียนนะ ช่องไหนช่องหนึ่งก็ได้ แต่ แต่เส้นเนี้ยที่เขียนว่า เอช ดี เอ็ม ไอ out ต้องต่อขึ้นทีวีนะครับ ขึ้นไปที่ทีวีเนี่ย แล้วเสียงมันจะออก ห้าจุดหนึ่ง อัตโนมัติเลยครับเนี่ย โดย โดยการ ถอดสัญญาณของชุด เอ วี receiver เนี่ย มัน มันจะดีอย่างนี้นะ ช่อง ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ พวกนี้มันก็จะรองรับพวก
อย่ายิงอย่ายิง
Dolby
คือคือผมไม่รู้
ทูเอชดี
เรื่อง
ดี ที เอส เอช ดีนะเนี่ยมีมีต่อแบบ Optical ก็ได้แต่ถ้าเรามี
ก็ได้ก็ได้นั่งแล้วนั่งลงแล้วนั่งแล้ว
เอช ดี เอ็ม ไอ ผมแนะนำต่อแบบนี้ดีกว่า เนี่ยนะ Optical เอาไว้ต่อกับ ทีวี ไว้ฟังเพลงหรือว่าดู Netflix อะไรก็ได้ หรือจะดูแบบเอ
พาทุกคนหนีไปอย่าทิ้งใครเอาไว้ใช้ประตูส่งของด้านหลัง
อาร์ ซีอะไรก็ แล้วแต่เรา
โอเค
แต่ถ้า ผมแนะนำนะ ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าช่อง AV receiver แล้วก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ จาก AV receiver ขึ้น ขึ้นทีวีเนี่ยนะ วิธีต่อ ไอชุดพวกนี้ผมก็ ส่วนช่องต่อพวกนี้
ว่าไง เฉียบแหลมมากคุณแมคคอ
ช่องต่อนี้
จนต้องตัดสินใจแวะมาหา
ต่อนี้ก็คือเป็นช่องต่อแบบ
เหรอ
ซี ดี แบบ
รออยู่เหมือนกัน
ซี ดีวี ซี ดี ปกติรุ่นก่อนเนี่ย แต่ผมต่อนี้ ใช้สาย สามจุดห้า มิลลิเมตรต่อมาจากคอม คอมที่นู้นเนี่ย เดี๋ยวให้ดู เห็นไหม นั่นนะคอม อืม
ตามหาตัวประกัน
ต่อจากคอมเพราะอะไรมาฟังเพลง อ่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ก็คือไว้ฟังเพลง ต่อจากคอม ไอ้ตัวนี้ต่อจากทีวีไว้ดู YouTube ดูอะไรเงี้ย จริงๆมันมีบลูทูธแต่ผมไม่ชอบไง ผมชอบ ชอบเสียงของ optical นะ เวลาเวลาฟังเพลงหรือว่าดูอะไรจาก YouTube พวกเนี้ย ดูอะไรจากทีวี ยูทูบ YouTube เนี่ยจะต่อเป็นผ่าน optical เวลามันกดง่ายไง ผมไม่ชอบใช้งาน A เอ อาร์ ซี นะ มันแบบควบคุมทั้งหมดนะ ผมก็ไม่ชอบนะ แต่ต่างที่คนอื่นเขาชอบใช้รีโมทตัวเดียวควบคุมแบบเพิ่มเสียงอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไม่ชอบนะ ตามสไตล์ผมนะ ส่วน เนี่ยเห็นไหม มันจะมี ช่องพวกนี้คือช่องลำโพงนะ อ่านอ่านเอาสองสองช่องนี้ก็คือคู่หน้านะ เนี่ยสองช่องที่อยู่ฝั่งนี้ เขาแยกไว้แล้วสองช่องเนี่ย แอล อาร์ เนี่ย front ก็คือคู่หน้านะ ลำโพงคู่หน้าเนี่ย ที่เราตั้งอยู่ข้างหน้า แล้วถัดไปตัวนี้ก็คือ center นะ น่าจะอ่านออกอยู่แล้ว แล้วก็ หลังจาก center ไปก็จะเป็นคู่หลังนะ ต่อให้ถูกนะครับ ต่อไม่ยาก มันก็มีแค่สายมันมันจะระบุเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสีแดงสีขาวแล้วก็เสียบตามสีจะจะเสียบผิดนะครับ เดี๋ยวค่าโฮมมันโอห์มมันจะเปลี่ยน เสียบให้ถูกขั้วบวกขั้วลบ เนี่ยมันจะมี แอล อาร์ ซ้ายขวาแล้วก็ช่องสุดท้ายจะเป็น subwoofer นะครับเนี่ย subwoofer center subwoofer center ไม่ต่อต่อไม่ยากอะดูตามนี้ไอ้ต่อแค่ต่อลำโพงนี่ก็น่าจะต่อเป็นอยู่นะแต่วิธีการต่อสาย ภาพเนี่ยอ่ะก็เหมือนเนี่ยมันต่อไม่ยาก เนี่ยเอาย้ำอีกทีนะ ต่อจากเครื่องเล่น Blu-ray มาเข้า เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องช่องไหนช่องหนึ่งก็ได้ภายในสี่สี่ช่อง แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ อีกเส้นหนึ่งอ่ะต่อขึ้นทีวีแค่นั้นแหละครับ ดูใช้งานได้แล้วเนี่ยนะนะแต่การปรับทรงปรับเสียงมันก็ละเอียดอยู่นะ เดี๋ยวผมจะบอกเนี่ยอันนี้คือวิธีต่อนะ ต่อไม่ยาก ต่อประมาณนี้แต่ใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ สองเส้นนะ ต้องใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ สองเส้น ใช้แบบมีคุณภาพหน่อยนะ อันนี้ก็คือแบบ สายที่แถมตามพวก เหมือนผมซื้อมันนานแล้วล่ะสายแถมจากอะไรไม่รู้ก็ใช้งานได้อยู่อะ แต่ไม่ได้เทียบกับพวกสายราคาเป็นแพงๆนะ เอาอันนี้ผมมือไปขยับ Input เห็นไหม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับมาให้ดูข้างให้ให้ดูข้างหน้า อืมเดี๋ยวขอตั้งก่อนเดี๋ยวมันหล่นชั้นวางไหม เนี่ย โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะ ข้างหน้านี้ก็ ตัวนี้จะเป็นบูลุ่มนะไม่ยาก อันนี้ก็เป็นพวกปรับแต่งเสียงอะไรเอาตัวตัวนี้บางคนอาจจะงงคืออะไรตัวนี้คือเป็นเปลี่ยน input นั่นแหละ ก็เหมือนแบบเห็นไหมในรีโมทจะมีพวกให้เรียก ดี วี ดี set box เกม ซี ดี ก็เป็นช่องต่อต่างๆที่เราต่อข้างหลังหรือเราไม่กดที่รีโมทเรามากดที่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเราเลื่อนหาไปเรื่อยๆเนี่ย เนี่ย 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 อันไหนเราต่อไว้แล้วก็ดูด้วยนี่ผมต่อเป็น ดี วี ดี วี ดี ไว้ดู Home Theater เห็นไหมมันจะขึ้นสีแดงว่า เอช ดี เอ็ม ไอ มันจะส่งภาพขึ้นทีวี นะ ไม่ยากครับส่วน ส่วนถ้าถ้าหนังที่เราดูมันเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะ ให้เรามากดตัวนี้ เช็คดูก่อนนะค่าเริ่มต้นผมไม่รู้มันตั้งว่าอะไรนะแต่ผมลองแล้วตัวนี้นะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย กล้องมันโฟกัสหรือเปล่ากล้องก็มัวมัวเนี่ย ตัวนี้นะ กดเช็คดูที่ตัวนี้ ถ้ามันขึ้นว่า Dolby Digital คือเสียงออกเป็น ห้าจุดหนึ่ง หมดครับไม่ว่าจะเป็น ดี ที เอส หรือ Dolby ทู เอช ดี อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเรากดย้ำไปอีกทีนึง มันจะกลายเป็นสเตอริโอนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่า เซตเริ่มต้นที่ว่าตั้งค่าเริ่มต้นที่เรา โรงงานมาตั้งมามันตั้งเป็นแบบไหนแต่ถ้ามันออกเป็นสเตอริโอให้มากดตัวนี้นะ นี่มันจะขึ้นสเตอริสเตอริโอแล้วกดย้ำไปเรื่อยให้ขึ้นว่า Dolby โอเคตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วเป็น Dolby Digital ไอ้ปุ่มพวกนี้จะเป็นพวกปุ่มปรับแต่งเสียงเวลาเราฟังเพลงนะ ฟังเพลงอะไรต่างๆปุ่มพวกนี้ เนี่ยนะ ปุ่มพวกนี้ไว้ฟังเพลงอะไรพวกนี้สเตอริโอพวกนี้ก็เรียกโหมดได้ว่าเราจะดูหนังแบบอะไรแต่ส่วนตัวมันก็ต้องดูเป็น Dolby Digital ปกติปุ่มเนี้ยมันจะมีโหมดที่ว่าไว้ฟังเพลงที่ว่า จากที่ผมลองลองมาที่โหมดไอ้สี่ปุ่มเนี้ยมันเป็นแบบโหมดฟังเพลงหรือว่าเป็นแบบเปลี่ยน channel ลำโพงนะให้ออกเป็น ห้าตัวเป็นสเตอริโอออกเป็น Pro Logic Pro Logic แบบไหนหรือว่าให้ออกแบบเออเป็นเป็นโหมดอะเนี่ยในในโหมดนี้ตัวนี้จะเป็นโหมดสเตอริโอตัวนี้จะเป็นแบบ โหมดจะมีเสียงเอ็กโคเสียงก้องๆอะไรปรับแต่งแล้วแต่เราชอบแต่ถ้า เอาเอาที่ผมลองนะ ดูหนังไม่มีปัญหาให้เรากดเช็คตัวนี้ก่อน เนี่ยให้มันขึ้นว่า Dolby Digital ที่หน้าจอสามารถออกเป็น ห้าจุดหนึ่ง แล้วเสียงดีมากครับอันนี้ดูหนังนะ คือตั้งค่าไม่ยากแต่ถ้าฟังเพลงอะ ฟังเพลงนะโดยการเรากดปุ่มเนี้ยย้ำไปเรื่อยๆมันจะมีโหมดเสียงให้เรียก โหมดโหมดพวกอื่นเนี่ยพวกนี้ก็มีโหมดเสียงเหมือนกันจากที่ผมแนะนำนะ ในโหมดแค่ปุ่มปุ่มเนี้ยปุ่มตัวเดียวอ่ะจะมีโหมดเสียงที่ว่าทำให้ฟังเพลงเพราะที่สุดแล้วจากที่ผมมองมันจะมีแบบออกทุกลำโพงออกสเตอริโอออกเป็นแบบมิติให้ลำโพง ให้เสียงเสียงร้องออกออกสามลำโพงคู่หน้าคู่หลังจะเป็นเสียงแบบดีดกีตาร์แบบ ชัดเจนขึ้นมาเนี่ย ผมลองมาหมดแล้ว แต่แต่ตัวนี้มันเรียกไม่ได้นะ ถ้าเราดูหนังเป็นระบบ Dolby ห้าจุดหนึ่ง มันไม่สามารถเลือกโหมดพวกนี้ได้นะ เราต้องเข้าเป็นแบบโหมด สองจุดศูนย์ หรือฟังเพลงปกตินะ มันจะมีโหมดพวกนี้เด้งขึ้นมาให้นะ โดยการเรากดปุ่มนี้ย้ำๆนี่นะ แต่ถ้าเราดูหนัง ห้าจุดหนึ่ง เราจะกดไม่ได้นะ เราจะเปลี่ยนได้แค่สเตอริโอหรือว่า Dolby Digital แต่ถ้าฟังเพลงทั่วไปอ่ะจะกดได้หมด มันจะมีจะมี choice ให้เลือกเรากดไปเรื่อยๆครับ โหมดอื่นถ้าอยากสงสัยอยากลองกดเช็คดูก็กดได้ครับ แต่มันก็จากที่ผมลองตัวนี้โอเคสุดแล้วก็ข้อดีของ AV receiver ก็คือ อันนี้ผมหันไปมองเดี๋ยวน้องก็สงสัยพอดีผมเปิดประตูไง ให้แสงมันเข้า เดี๋ยวมันถ่ายทำแล้วมันมืด อันนี้ อันนี้คือเร่งเบสเร่ง sub เนี่ย เห็นไหมมันจะมี volume เพิ่มเบสเพิ่ม sub มันสามารถเร่งได้ถึงสิบห้านะ บวกได้สิบห้าก็คือชอบเบสก็เร่งไป เร่งได้แต่ผมดูหนังพอเอาแค่ศูนย์นี่ก็ก็กระหึ่มแล้วครับเนี่ย อย่าลืมว่าซับวูฟเฟอร์ผมวางข้างล่างนะ วางกลางห้องนะ เสียงดีมากเลย ไม่ผิดหวังจริงๆ ตัวนี้จะเป็นเร่งเร่งเสียงแหลมนะ เสียงแหลมนะข้างบน ข้างล่างเร่ง sub เร่งได้สิบห้าบวกได้สิบห้าลบได้สิบห้าแต่เร่งเสียงแหลมจะบวกได้สิบลบได้สิบแต่โหมดเร่งเสียงแหลมไอ้พวกเนี้ยจะไม่ทำงานในโหมดดูหนังนะ อย่าลืมว่าโหมดดูหนังเราไม่สามารถเร่งได้ เราไม่สามารถปรับแต่งตัวเนี้ยให้เสียงมันแหลมหรือว่าลดเสียงแหลมลงจะชอบแบบยังไงก็แล้วไม่ได้จะได้ได้เฉพาะโหมดอื่น ฟังเพลงอะไรประมาณนี้ดูอะไรทั่วไปที่ไม่ใช่เสียง ห้าจุดหนึ่ง อ่ะจะจะใช้งานได้มันจะเร่งได้ หน้าจอมันขึ้นว่าเร่งก็จริง แต่แต่เสียงมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่แต่แต่เบสอะสามารถเร่งได้ทุกโหมด ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงทำอะไรทั่วไปเร่งได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่นะปุ่ม volume แค่นี้มีแค่นี้เอง ปุ่มพวกนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจพวกนี้มันมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วไงเนี่ยนะพวกนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอก แต่ตรงนี้เป็นนี่นะเราเราเสียบช่องไหนเราก็ดูโหมดด้วยนะอ่ากดที่รีโมทได้ ไม่งั้นก็มาเปลี่ยนตรงตรงนี้ volume นี่ก็ได้นะ ตามก็ไม่ยากครับ วิธีต่อก็สอนแล้วนะ แต่โหมดเสียงต่างๆนะ อย่าลืมถ้าใครซื้อมาใหม่ ถ้าใครสงสัยหรือว่าไม่รู้ว่าทำไมดูหนังแล้วเสียงมันออกสเตอริโอ น้องต้องตรวจสอบก่อนว่า หนังที่ดูอ่ะมันเป็นเสียงแบบ ห้าจุดหนึ่ง ไหม ถ้าเป็น ห้าจุดหนึ่ง มันออกสเตอริโอ อย่าลืมว่าเรากดปุ่มพวกนี้หรือเปล่า ปุ่มพวกนี้สามปุ่มเนี้ยมันจะมันจะเปลี่ยนโหมดแบบที่ไม่ใช่เสียง ห้าจุดหนึ่ง หมดเลยนะ เนี่ย ในโหมดพวกนี้สามตัวเนี้ยนะ แต่ถ้าเราอยากได้เสียง Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง เราต้องกดปุ่มนี้จำปุ่มจำปุ่มนี้ไว้ปุ่มเดียวครับ กดให้มันขึ้นว่า Dolby Digital นะ
เป็นไงบ้าง
กรณีเราดูหนังแล้วมันออกจะเป็นสเตอริโอนะ เช็ค โดยกดนี้ปุ่มนี้กดไปเรื่อยๆ
ยืนไหวไหม
แล้วน้องก็ ท่าน
ขอแรงช่วยเลยนิดนึงหันมาที่ราฟี่ดึงตีหน่อยฟังให้ดี
น้องๆหรือว่าพี่ๆก็สังเกต ว่าเออ มันเขียนว่า Dolby Digital ก็เสียงออก ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันครับ
ไปที่ไทยคงไฟไหวมะ
ที่เหลือก็ชอบเบสชอบ sub อะไรก็กดเอาอย่างเงี้ยเนี่ยนะ พวกนี้มันเป็นโหมดพวกปรับโหมดต่างๆเฉยๆครับ ไม่มีผลจะมีผลแบบมีอยู่มีผลแต่เสียงไม่ดีเราต้องดูเป็น
แบบเป๊ะๆ
ห้าจุดหนึ่ง ต้นฉบับมาเสียงดี เหมาะสำหรับฟังเพลงเราเราชอบแบบไหนเราก็กดเอาสี่ สี่ สี่ปุ่มเนี้ยมันปรับแต่งเสียงทั้งนั้นเลย เห็นไหม แล้วผมก็ต่อเป็นเป็นสาย เอ เอ็ม อะไรพวกนี้เทปอะไรพวกนี้มันก็ฟัง เอ เอ็ม ทั่วไปนะ วิธีต่อก็ประมาณนี้ อย่าลืมว่าต้องมี เอช ดี เอ็ม ไอ สองเส้น สองเส้น เอช ดี เอ็ม ไอ นะสองเส้นต่อจากเครื่องเล่น Blu-ray มาเข้า AV receiver แล้วก็ต่อจาก AV receiver คือ เอช ดี เอ็ม ไอ out ขึ้นทีวีแค่นั้นคือจบครับ เนี่ยนะต่อง่ายๆ แล้วเสียงดีเนี่ย แล้วถามว่าเสียงดีไหมผมทั้งลองฟังเพลงทั้งดูหนังเสียงดีครับ ดูหนังอะไม่ต้องเซตอะไร ถ้ามันมันออกเป็น ห้าจุดหนึ่งอะเสียงดังกระหึ่มชัดเจนเสียงดีมาก แต่ถ้าฟังเพลงอะ ถ้าเดิมๆนะมาจากโรงงานก็คือ ปกตินะไม่ถือว่าหวือหวา แต่ถ้าเราปรับแต่งเสียงตามที่ผมบอกสี่ปุ่มเนี่ยเราชอบแบบไหนลองเราเราลองปรับดูโดยโดยเฉพาะปุ่มเนี้ยจะมีโหมดแบบเสียงไพเราะมาก คือเราปรับเป็นนะเสียงเพราะมาก ปกติผมฟังเพลงจาก คอมพิวเตอร์ ผมจะใช้แบบ อี คิว ปรับนะ ให้เสียงมันแหลมขึ้นใสขึ้นนะ แต่ชุดเนี้ยดูฟังเพลงจาก YouTube เลยอะปกติเครื่องเดิม Panasonic ถ้าผมไม่ใช้ คอมเปิดเพลงอะเสียงก็ ไม่ถือว่าดังดีเท่าไหร่มันเบสมันหนักอยู่แต่เสียงมันไม่ค่อยใส แต่จากแตกต่างกับตัวนี้ฟังแบบที่ไม่ปรับแต่งอะไรนะ ไม่ปรับแต่งผ่าน อี คิว ผ่านคอมมาเพียวๆมาแล้วมาปรับแต่งที่ชุด AV receiver ตัวนี้ดังดีกว่า แต่เราต้องปรับให้เป็นนะ ถ้าเราปรับแต่งเสียงเป็นอะฟังเพลงเพราะมาก ดูหนังไม่ต้องไปปรับอะไร เช็คตามที่ผมบอกว่าเป็น Dolby Digital ไหม กดปุ่มถูกหรือเปล่าแค่นั้นครับ ดูหนังกระหึ่มแน่นอนอันนี้รับประกัน แต่ฟังเพลงก็ต้องปรับเยอะหน่อย ไม่ใช่ปรับเยอะแต่ปรับให้เป็น พอเราเป็นแล้วเราจะฟังเพลงเพราะเนี่ยครับ ศึกษาไปเรื่อยๆ อันนี้ผมเพิ่ง เพิ่งซื้อมาได้วันเดียวก็ลองศึกษาเนี่ยก็รีบมาทำคลิปให้ดูไง แบบมีคนเขาถามเขาบอกว่ารีวิววิธีการต่อนะผมก็รีบรีบไง ผมนี่วันเดียวนะ อันนี้ก็ถือผมเช็คหมดแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ที่เหลือก็เป็นปุ่มมันไม่ได้มีอะไรหรอกการตั้งค่ามันก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ถ้าอยาก เร่ง center ให้ดังขึ้นเร่งคู่หลังให้ดังขึ้นเดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูกันแล้วกันคลิปนี้ก็มาบอกวิธีการต่อแล้วก็ปุ่มต่างๆ วิธีการใช้งานว่าทำยังไงนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เผื่อท่านไหนสงสัยอะไร ติดขัดตรงไหนนะ เผื่อใครซื้อมาแล้วยังใช้ไม่เป็นเอ้ยพี่ตรงนั้นตรงนี้สอบถามได้ครับเดี๋ยวว่างๆผมมาตอบ ถ้า channel ผมอ่ะผมมาตอบอยู่แล้ว ถ้าผมไม่มาตอบแสดงว่าผมนอนอยู่หรือว่าทำงานอยู่นะแต่ผมมาตอบแน่นอนครับเนี่ยนะโอเคครับ ราคาน่ะถือเงินไปหมื่นนึงน่ะ ถ้าไปซื้อใน Power Buy นะเฮ้ยแต่แต่ แต่ผมลืมบอกว่ามันมีลำโพงราคา สองพันเจ็ดร้อย แถมด้วยนะ แต่เราต้อง อันนี้ผมสั่งจาก Shopee นะ แต่ลำโพงที่แถมยังไม่มา ทางร้านก็ให้ถ่ายบัตรประชาชน แล้วก็ขีดข้อมอะไรเงี้ยส่งไปให้เขา เขาจะไปเบิกสินค้าและทาง Power Buy เขาก็จะส่งสินค้าของแถมนะมาให้เรานะ อีกทีนึง แต่ถ้าใครสะดวกไปซื้อที่ Power Buy ก็ได้ แต่ถ้าใครซื้อใน Shopee หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนเนี่ย เนี่ยภายในเดือนนี้มันจะมีของแถมเป็นลำโพงมียี่ห้ออย่างดีเลยนะ ราคา สองพันเจ็ดร้อย ลำโพงบลูทูธอะแต่มีมียี่ห้อนะ ไม่ใช่ลำโพงกระจิกกระจอกตามตลาดร้อยกว่าบาทนะ อันนั้นคุณภาพคนละอย่างกัน อันนี้ลำโพงอย่างดีเลย แต่สั่งสั่งซื้อภายในหนึ่ง สาม หนึ่งพฤศจิกายนถึงสามสิบพฤศจิกายนเนี่ยเราจะได้ของแถม อันนี้ผมสั่งจาก Shopee ถ้าสั่งออนไลน์มันจะดีหน่อย ของจะมาส่งถึงหน้าบ้าน เราไม่ต้องมาแบกเข้าบ้าน เพราะมันหนัก กล่องนี้หนักมากเลยนะ ถ้าเราสั่งจาก Power Buy เงี้ย ถ้าเราไม่มีรถยนต์เราก็ต้องไปเหมาแท็กซี่ไม่เสียเงินค่าแท็กซี่ หรือว่าไม่รู้ว่าทาง Power Buy เขาเขามีบริการจัดส่งถึงที่หรือเปล่านะ แต่ถ้ารักสะดวกสบายนะ สั่งใน Shopee ดีกว่า ถ้าไหนสนใจเดี๋ยวผมเอาลิงก์ร้านมาแปะให้นะ ว่าผมสั่งร้านไหน โอเคครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวผิดถูกยังไงก็ขออภัย เดี๋ยวสงสัยอะไรเดี๋ยวสอบถาม เดี๋ยวผมมาทำคลิปวิธีบอกเรื่อยๆครับ ไม่ยากหรอก ถ้าผมว่างนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเผื่อสงสัยอะไร เดี๋ยวก็สอบถามผมได้ เดี๋ยวผมมาสอนทำคลิปใหม่ เดี๋ยวก็จะรีวิวหนัง อะไรพวกเนี้ย เปิดแผ่นอะไรเนี้ย ก็ตามสไตล์ผมต่อไปครับ คลิปหน้านะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ขอบคุณครับ